ลูกบ้าลูกชายทำเพื่อก้อนนั้น เร็ว โอสุวาริ พี่วายโอสุวาริ โอเตะโอเตะก่อน โอกาวาริ ไม่ใช่ผี ผีไม่ใช่พันนั้นลูก no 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 ผีครับทำไมปีนเพราะพันนั้นลูก พี่ข้อมันรำคาญ โอสุวาริ โอสุวาริก่อนโอเตะ โอกาวาริ เก่งลูกพ่อให้ลูก1 เม็ด ข้าทำเก่งข้าเชื่อฟัง เอาพี่วายทำเพื่อก่อน โอสุวาริพี่วาย โอสุวาริ นี่พ่อให้พี่วายกินแล้วเหรอ
ใช่ประจำ
เล็กพี่วายกินอะไรอ่ะ โอสุวาริพี่วาย พี่วายครับทำเพื่อก่อน กินอะไรนั่นกินทุ่ง พี่วายครับโอสุวาริ โอเตะโอกาวาริ จูบุพ่อยัง
ยูบุ
น่ารักที่จุด ใช่ พ่อกินไหนลูกก็กินนั่นแหละไอพี่ขอมันรำคาญแรงนี่พ่อลูกนี่ หมดค่ะหมดให้ชิมลูกเดียวพอเด็กๆกินไม่ดีเดี๋ยวฟันผุนะคะเข้าใจลูก แรงนี่ลูกแม่ พี่ขอนะ พี่ขอนี่เหลือกตาหลุดแล้วเนี่ยพี่ขอ หายรำคาญแรงพี่ก็พี่นะ